ขอตอบแทนระดับสิบจริงๆมันไม่มีหรอกมันขึ้นอยู่กับระดับสังคมถ้าเราเป็นสิบเราจะหลุดไปอีกสังคมหนึ่งแล้วไม่ใช่ตามอง low level พวกนี้โอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกในมุมมองของเราเนี่ยไม่ไม่มีอะไรต้องเถียงแต่คือครูตี๋จะตอบในสไตล์ครูตี๋เพิ่มเติมอีกหน่อยนะทีละขั้นทีละตอนทีละช็อตเลยนะระดับสิบอะจริงๆมันไม่มีอ่าครูตี๋จะบอกอย่างนี้นะว่า เราจะวางตัวเองไว้ตึงระดับสิบเนี่ยมันก็ได้แต่มันมีผลเสียอยู่เพราะมันขึ้นอยู่ระดับสังคมวงการของเราครูตี๋จะบอกงี้อีเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยระดับเจ็ดเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเนี่ยโหหอมหวานสุดเพราะอะไรรู้ป่ะ นึกภาพดูนะ ผู้หญิงมีจำนวนเยอะกว่าผู้ชายวิ่งเข้าหาเบอร์สิบเบอร์เก้ากันหมดละมันจะมีบางส่วนไหมที่ยอมแพ้หลังจากจับคู่ไปเสร็จแล้วมันเหลือมาที่เรา ลงมามันเลขไหนเลขแปดเลขเจ็ดป่ะ แล้วแล้วประเด็นคือไอ้พวกข้างล่างที่มันคิดว่าไอ้พวกฝันเล็กอะไอ้พวกไอ้พวกฝันใหญ่มันวิ่งเข้าไปเสร็จมันยอมแพ้ลงมาไอ้พวกที่ฝันเล็กขึ้นไป อืมเอาไม่อยู่แน่ๆเลยเฮ้ยเอาไอ้พี่คนนี้ดีกว่าแม่งลองลงมาหน่อยดูมีโอกาสสำเร็จมากกว่า วิ่งก่อนไอ้ข้างบนก็มาหาเราสวยๆเจ๋งๆมีไอ้ข้างล่างมันก็ขึ้นอีกแล้วข้อเสียของอีเวลสิบรู้ป่ะคืออะไรคือไอ้คนที่อยู่เวลสิบอ่ะ มันจะไม่ตื่นเต้นหาเหวอะไรกับไอ้วงการนี้เลยเช่นสมมติวงการสักวงการหนึ่งให้นึกถึงเป็นกลุ่ม กลุ่มก้อนของ คนคนหนึ่งกีฬาสักอันหนึ่งสมมตินะเป็น ปั่นจักรยานแล้วกันแล้วคนเนี้ยแม่งเวลสิบตึงมาเลยเพราะกูลงมาเล่นในตลาดนี้ กลุ่มนี้วงการนี้กลุ่มอื่นที่แม่งมีเจ๋งกว่ามันไม่ไปมาอยู่ตรงนี้ ใช่ทุกคนวิ่งหมดแต่ว่าไม่ตื่นเต้นไม่หาเหวเลยเลย เก็ตตรงนี้ป่ะแต่เปลี่ยนใหม่เป็นเขาเข้าไปอยู่ในจุดที่มันมีอัลฟาอยู่แหละแต่กูรองอัลฟานิดหน่อย ดูเหมือนฟังให้ดีนะมันดูเหมือนเหมือนเป็นรองบ่อนแต่อีกข้างบนก็ลงอีกข้างล่างก็ขึ้นเก็ตเลยแต่คือเลขหกหรือเลขห้ากลางๆอย่าไปอยู่ตรงนั้นจะเป็นพวกประเภทแบบเริ่มเป็นเพื่อนเป็นเบไม่ค่อยได้ประโยชน์แล้วแหละ เจ็ดกับแปดเนี่ยมาโอ้โหสุดๆอย่างตึงจริงๆอ่ะเท่าที่ครูตี๋อ่าทดลองหลายๆครั้งกับลูกศิษย์อะไรหลายๆหลายๆครั้งตามคำแนะนำเลขเจ็ดเนี่ยแม่งเจ๋งสุดคือลองลงมาแบบว่าดูเหมือนเงียบๆนิดๆเก็บศักยภาพตัวเองบางทีพูดอย่างนี้นะ บางทีศักยภาพเราอะสิบแต่เราวางตัวเองไว้ที่เลขเจ็ดโหกินเรียบจะบอกให้ ตรงนี้คือเราต้องไปทดลองด้วยตัวเองจะเก็ตไอสิ่งที่ครูตี๋พูดทั้งหมดเลยนะโอเคก็และอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่บอกว่าอีระดับสิบอะเราจะหลุดไปอีกสังคมหนึ่งแล้วคือพอเราระดับสิบปุ๊บเราจะคาบเกี่ยวกับหลายวงการกับหลายลำดับชั้นกับอีกระดับหนึ่งของสังคมมันทำให้เรา สงสัยในตัวเองแล้วรู้สึกเบื่อกับชีวิตบางครั้งเราเจอ midlife crisis crisis ได้เลยเพราะส่วนใหญ่ที่จะ midlife crisis ได้คือประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ กูสงสัยตัวเองกูกูควรจะไปทางไหนนู่นนี่นั่น มันจะเละเทะไปหมดแต่ถ้าเราวางตัวเองไว้ว่ากูจะอยู่เบอร์เจ็ดของวงการนี้ โอ้โหกินเรียบยกเว้นนะยกเว้นอย่างเดียวคือ ฉันจะหาเงินถ้าฉันจะหาเงินยังไงตัวต้องวางตัวเองไว้เวลตึงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วทั้งตลาดจะวิ่งเข้าหาเรานะเหมือนอย่างที่ครูตี๋วาง positioning ตัวเองไว้ในตลาดกลุ่มสอนผู้ชาย เกี่ยวกับเรื่องจีบสาวใน TikTok เบอร์หนึ่งของไทยทุกอย่างแม่งต้องวิ่งมาใครสอนอย่างอื่นแม่งแตกสู้ไม่ได้หมด get ป่ะทั้งเรื่องชื่อเสียงทั้งเรื่องอ่าสไตล์การสอนทั้งอะไรกูวางตัวเองไว้แบบนี้ไม่ไม่มีวางรองบ่อนลงไปกูต้องเบอร์หนึ่งในตลาดแต่ถ้าเป็นเรื่องการ จีบหญิงหรือการดึงดูดหญิงเอาแบบไม่เหนื่อยวางตัวเองไว้เลขเจ็ดเนี่ยแม่นสุดนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ทดลองด้วยตัวเองเท่านั้น อ่าแล้วเราจะ get ทุกอย่างที่ครูตี๋กำลังสอนออกไปส่วนใครที่เป็นอยู่แล้วตามธรรมชาติเราจะแค่ยิ้มอยู่หลังกล้อง ในหน้าจอมือถือครูตี๋รู้ก็ใครที่ต้องการไปต่อก็ไปลุยต่อในถ้ากรณีนี้นะ ไปแมนซัมเราจะได้รู้วิธีจัดลำดับตัวเองครูตี๋จะไม่ได้มีการบอกลำดับชั้นจริงแต่ไม่ได้พูดเป็นสรุปแบบนี้แต่จะเป็นวิธีการในการเราจัดลำดับตัวเองให้อยู่ในจุดนั้นทำตามไปเรื่อยๆเราจะอยู่ในเบอร์เจ็ดเองโดยอัตโนมัติก็ไปลุยต่อในนั้นราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ ไลน์ แอดและบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนทันที ทำตามไปเรื่อยๆทุกเทคนิคทุกวิธีการที่เราทำได้ผลมันจะจัดเราอยู่ในเบอร์เจ็ดเบอร์แปดของวงการของเราอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติแค่ทำตามไม่ต้องคิดอะไรเยอะลุยต่อกันในนั้นได้เลย